แล้วกอดถังแก๊ส ไม่เอาจริงถ้างั้นไม่มันไม่ดับต้องกอดถังแก๊ส กอดเลยครับกอด
กอดถังแก๊สก่อนกอดถังแก๊สก่อน
ไม่มีอะไรครับ
กอดถังแก๊สถังแก๊ส กอดหน่อยกอดนิดนึง
กอดเลยครับกอด
กอดถังแก๊สไม่ร้อนกอดเลย
ลองกอดดูว่ามันร้อน
กอดไหมกอด ไม่ร้อนครับเย็นมากเลยถังแก๊ส
เย็นเห็นไหม
เย็น
เสร็จแล้วกอดถังแก๊ส เดี๋ยวหันมาด้านนี้หันมาด้านนี้
เพื่อนมองไม่เห็นไม่ชัดเพื่อนมองเห็นไม่ชัด
จะได้แล้วกอดถังแก๊ส กอดถังแก๊สครับ
มิง
เดี๋ยวหันหน้าไปหาเพื่อนเนี่ยหันหน้าไปหาเพื่อน
ทำไมอะคะ
แล้วบอกว่ากอดข้างล่าง
แล้วพูดตามอาจารย์นะ
บอกว่า แล้วพูดตามผมว่าผมบอกแล้วว่าจะได้ดับ ข้าแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่แก๊ส ดังๆให้เพื่อนได้ยิน
บอกว่าอย่าไปลบหลู่ท่าน
แต่เจ้าพ่อเจ้าแม่แก๊ส
ต่อไปนี้ดิฉันจะไม่ลบหลู่แล้ว
ต่อไปนี้ไม่ลบหลู่แล้ว
ถ้า ดิฉันดับครั้งนี้ขอให้ดับ
ถ้าดิฉันดับครั้งนี้ขอให้ดับ
สาธุ ไม่สาธุทำยังไง สาธุทำไง ว่า
พอแล้ว
ดับ
ทีนี้ดับแน่นอนเลย นะครับ
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
ทีนี้ดับอ่ะทีนี้ดับอ่ะ
ไฟ คราวนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกให้ปิดให้
พอแล้วกันนั้นนะนิดเดียวพอนิดเดียวพอ อ้าวปิดได้ปิดได้ปิดได้ โอ้โหน้ำนิดเดียวเองดับเลยเห็นไหม
ปรบมือเพื่อน
ตบมือเพื่อนหน่อยโอ้โห
เป็นไง ขอเข้ามาแล้วเป็นไง
ฮะไม่ดมแล้วมันก็น้ำ
ไม่อมอ่ะให้อม
เปล่าอย่านี่หลอน
ดมแล้ว